สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีคลิปดีๆมาฝากนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทดสอบความปลอดภัยของระบบแก๊ส
ครับ
AC Auto Gas
อ่า
รถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์อะไรครับพี่ไอ้
โตโยต้าแชมป์นะครับก็
ติดแก๊สรุ่นไหน
เป็น Stack สองร้อย Go Fast นะครับ แล้วก็หม้อต้ม
อ่า
เอ ซี
อ่าหัวฉีดฮาน่านะครับอ่าโอเค
อาร์ศูนย์หนึ่งครับหัวฉีดฮาน่า
เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกัน ถ้าท่อแก๊สหลุด
จะเป็นยังไง
หรือหรือขาดอ่าสมมติเนาะจะเป็นยังไงแก๊สจะตัดไหมนะครับไฟจะไหม้ไหม
น่ากลัวเนอะ
จะมีระเบิดออกมาไหม
ก็ไม่เป็นไรเราอยู่กันสองคน
ครับ อ่าวิธีการดูว่าตอนนี้ใช้แก๊สอยู่ดูยังไงเดี๋ยวให้พี่ไอซ์พาไปดูที่สวิตช์แก๊สในรถก่อน
ได้เลย
ตามไปชมกันครับ
ครับ ก็หลังจากที่เราติดตั้งนะครับสิ่งเดียวที่ลูกค้าจะเห็นจากภายในรถก็คือตัวนี้ นะครับตัวสวิตช์บอกระดับเชื้อเพลิงว่ามีเชื้อเพลิงมากน้อยแค่ไหน นะครับอย่างสถานะตอนนี้ไฟติดนิ่งก็แสดงว่าเป็นแก๊สอยู่ แล้วก็มี ไฟเขียวหนึ่งเม็ดก็คือมีเชื้อเพลิงอยู่ประมาณสักหนึ่งในสี่ถัง
ครับ
นะครับ
ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะโอเคนะครับอีกจุดหนึ่งที่เราจะสามารถดูได้นะครับว่าตอนนี้ใช้แก๊สอยู่หรือใช้น้ำมันนะครับเราดูจากคอมพิวเตอร์ครับตอนนี้เราเปิดโปรแกรมอยู่นะครับใช้ wireless บลูทูธนะครับตอนนี้ไฟสถานะติดค้างด้านขวาเป็นสีเขียวคือใช้งานแก๊สอยู่ แรงดันแก๊สตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ บาร์นะครับหัวฉีดแก๊สทำงานนะครับถ้าเป็นน้ำมันจะเป็นยังไงเป็นน้ำมันเป็นแบบนี้ครับอันนี้น้ำมันล้วนเห็นไหมฮะสัญญาณการฉีดแก๊สไม่มีนะครับเราก็เปิดเป็นแก๊สไว้นะครับตอนนี้มีสัญญาณการฉีดแก๊สปกตินะครับเดี๋ยวให้พี่ต้นทดสอบจำลองว่าตอนนี้แก๊สรั่วนะครับเนาะอ่าพี่ต้นลองถอดท่อดูแล้วก็เดี๋ยวให้พี่ไอซ์ถือคอมพิวเตอร์ให้ดูครับว่า
อ่ะดูใกล้ๆว่าแรงดันมันตกไหม
อ่า ใช่ สังเกตแรงดันนะครับ ตอนนี้กำลังถอดท่อแก๊สนะครับ อ่า ตอนนี้แรงดันหายไปแล้วเห็นไหมครับ ระบบไฟกระพริบเตือนเห็นไหมครับแล้วก็
ฟ้องว่าอะไรครับพี่เจต
ระบบแก๊สตัดไปแล้วนะครับแต่เครื่องยนต์ยังไม่ดับนะครับระบบแก๊สเตือนว่า low pressure แปลว่าตอนนี้แรงดันแก๊สในเส้นท่อไม่มีเพราะอะไรครับลองดูที่มือพี่ต้นเห็นไหมฮะท่อมันหลุดฮะ นะฮะ
แล้วในชีวิตการใช้งานจริงมันมีโอกาสเป็นแบบนี้ไหมพี่
ก็มีโอกาสหลุดครับเพราะว่าอาจจะด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะครับแต่โดยปกติมันไม่ควรหลุดอยู่แล้ว
อ่ะใช่
นะครับแต่ก็มั่นใจได้ว่าถ้ามันหลุดหรือมันขาด ระบบแก๊สเนี่ยจะตัดการทำงานแน่นอน
ตัดปุ๊บมันก็จะกลับไปเป็นน้ำมัน
ถูกวาล์วทุกจุดจะตัดหมดวาล์วเรามีกี่จุดพี่ไอ้
ใช่ มีหลักๆมีสองจุดนะครับก็คือหนึ่งวาล์วที่หัวถัง
ครับ ครับ
ครับกับสองวาล์วที่อยู่ที่หม้อต้ม
อ่า
ทั้งสองตัวจะทำงานด้วยไฟฟ้าก็คือกล่อง อี ซี ยู
ครับ
จะเป็นคนสั่งเปิดและปิดมัน
ครับ ครับเนาะโอเคตอนนี้ระบบใช้น้ำมันอยู่เดี๋ยวให้พี่ต้นเสียบท่อกลับนิดนึงนะครับ อ่าขันแน่นเลยครับพี่ต้นเดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องเข้าแก๊สให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ดูนะครับสถานะตอนนี้ยังขึ้นว่าเป็น
อ่าตอนนี้เป็นน้ำมันเนาะ
เป็นน้ำมันนะครับดูที่สวิตช์
ครับ เราเร่งเครื่องกลับเข้าแก๊สใหม่อีกครั้ง ดับอ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราสตาร์ทใหม่
สาเหตุที่ดับเพราะว่าแก๊สในระบบท่อเมื่อกี้ครั้งแรกก็คือมันไม่มีเลยนะครับ ก็เรามาดูตอนนี้เร่งเครื่องแล้วเข้าแก๊ส นะครับแรงดันกลับมาที่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ปกติเหมือนเมื่อกี้เวลาการฉีดของแก๊สขึ้นนะครับตอนนี้ก็คือเป็นแก๊สแล้ว
ครับ ตอนนี้เช็คดูว่ารั่วไหมอ่ะไม่มีรั่วแน่นอนนะครับอันนี้ขันแน่นและเรียบร้อยไม่หลุดอีกแล้วใช่ไหมพี่ต้น
ไหนลองดึงพี่ต้นลองดึงสิกระชาก
<laughs> ไม่หลุดอีกแล้วโอเคครับมั่นใจได้นะครับว่าระบบแก๊ส เอ ซี นะครับมีความปลอดภัยตามมาตรฐานสากลก็คือ อี ซีอี
อี ซีอี อาร์ หกสิบเจ็ด
ครับเนาะคราวนี้ถ้าเกิดท่อแก๊สหลุดขาดนะครับด้วยเหตุไม่คาดฝันต่างๆมั่นใจได้เลยไม่ระเบิดแน่นอนไม่มีเพลิงไหม้แน่ๆ
ถูกต้องครับ
นะครับก็วันนี้มีพี่ไอ้มีอะไรเสริมไหม
อืมยังไงนะครับถึงเราใช้แก๊สไปแล้วเนี่ยก็ยังแนะนำให้เข้ามาตรวจเช็คอย่างน้อยหกเดือนครั้งหนึ่ง
แต่ถ้าไม่ว่างก็สามารถเช็ครั่วได้ตัวเองก็ก็ดีเนาะ
อ่ะก็ใช้ ฟองสบู่หรือระดมกลิ่นเพราะเป็นกลิ่นเดียวกับแก๊สที่บ้านเลย
ครับ ครับ ครับเนาะโอเคก็วันนี้ก็ฝากคลิปดีๆไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ในคลิปดีๆคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ